สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ เสียงรถผ่าน ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ คือตอนนี้คุณพิงค์จะออกไปซื้อเครื่องดื่ม ไม่ได้เจอกันนานมาก อากาศร้อนค่ะ เดือนแปด เดือนแปดนี่เดือนสิงหาคมเป็นอากาศที่ร้อนมาก ขอโทษที่ ผมเผ้านี่แบบ <laughs> ไม่เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะไปกับลูกชายคุโรจังแรมโบกินี่ แต่ว่า แลมโบกินี่เปิดประทุน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เบิงลูกสาวปลูกไว้ก่อนเด้อค่ะ ฮ้อนหลายจนแบบว่า ถึงจะรดน้ำก็น่าสงสารเขาเด้อค่ะ ดูพริกของคุณพิงนะคะ จะได้กินหรือไม่ได้กิน เพราะว่าหมดเดือนนี้เดือนหน้าก็เริ่มจะเย็นแล้ว ไม่รู้จะได้กินบ่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิงลูกสาวเด้อค่ะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ โหระพาเออ <laughs> สะระแหน่ค่ะสะระแหน่นี่ต้นพริกค่ะ เพราะมันบ่มีทีปลูกร่วมกันกับอ่าโหระพาโหระพา พริกค่ะ อ่านะลืมซื้อแล้วอีกแล้ว อ่าค่ะ นั่นแหละ ลืมซื้อเดี๋ยวจะบอกหายนี่ค่ะต้นนี้แล้วกับ ไปแล้วแล้วไปแล้ว ขนาดรดน้ำแล้วแล้วยังไป นี่ผักคุณตูผักอีตูค่ะ สวนหย่อมน้อยๆของคุณพิงนะคะ สิให้เบิ่งพริก นี่ค่ะต้นพริกบ่มีกระถางกันน้อยแล้วสิเกิดให้บอกกับบรูนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ไม่ได้ปลูกอ่า อ่า อะไรนะคะอ่าผักกระแยง นี่ค่ะ อีกสองต้นอยู่นี่ มันสิได้กินบ่ ทุกๆคนนะมันสิได้กินบ่คะพร้อมสิเบิดหน้าฮ้อนเลยเด้ ค่ะ แล้วเราก็จะไป กะแรมโบกินี่เปิดประทุนของคุณพิงค์นะคะคุโรจังรถของคุณพิงค์ไม่ได้ปั่นนะคะ บิดเหมือนมอไซค์ค่ะ ไปกันค่ะ จะออกเดินทางเลยเด้อค่ะทุกๆคน ตอนนี้ที่ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลาหกโมงสิบเจ็ดนาที ไปแป๊บเดียวค่ะ ไปไกลๆไปบ้านหลังที่สองของคุณพิงค์ไปซื้อเครื่องดื่มนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ จักจะปลอดภัยบ่ปลอดภัยเด้อ ไปแล้วค่ะเดินจะเลี้ยงฝานะคะ ทางชันหน่อยค่ะต้องใช้พลังช่วย ร้านอาหารจีนค่ะ ฟิตเนส ทางทางชันค่ะทุกๆคน อู้ลูกชายฉันพลังไม่มีแม่ตัวอ้วนนะคะ โอเค <laughs> โอเค ทุกๆคนคะตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเริ่มจะไม่ใช้หน้ากากอนามัยแล้วนะคะ นอกจากเราจะไปโรงพยาบาล โรงเรียน หรือแบบ public ค่ะ คือมันอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ โอ้แต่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 ลูกชายเสียงดังมาก ไปกันต่อค่ะ ต่อไปกันต่อ มันบังกล้องหรือเปล่าไม่ทราบ ขอโทษทีนะคะ ไม่ได้ขากล้องมาเพราะว่ามันถือไม่ได้ มันเลยสั่นหน่อยนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว จากอากาศร้อนๆเย็นสบายแล้วตอนนี้เพราะว่า จักรยานเราไม่ได้ปั่นค่ะ ทางนี้ทางไปฟูชิมิอินารีวัดที่คุณพิงทำคอนเทนต์นะคะ มีรถมาข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย โอเคเลี้ยวได้แล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว บ้านหลังที่สอง ลูกชายก็เสียงดังดัง ถึงแล้วค่ะ ไปกันค่ะ นี่ ของไหว้อุบงอุบงนะคะ จริงๆแล้ว เขาห้ามถ่ายนะคะ แต่คุณพิงถ่ายลูกพีช ลูกพีชประเภทญี่ปุ่นเรียกโมโมะนะคะ อยู่ที่หนึ่งพันรวมภาษีแล้วนะคะหนึ่งพันห้าสิบเก้าก็อยู่ที่ว่าอ่า เรทวันนี้จะเท่าไหร่ก็คูณจุดไปเลยนะคะ ผลไม้ ปักนัดบานเฮาก็มีนะคะ หมึกแตงโม เนี่ยองุ่นเนี่ยคุณพิงชอบมากเลยอะ ราคานะคะ รวมภาษีแล้วอยู่ที่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าคูณจุดไปนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ผลไม้อู้คิดถึงแม่จังเลยค่ะ คุณนายฤทัย นะคะแอปเปิ้ล องุ่น มีองุ่นเล็กองุ่นน้อยค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เป้าหมายของเรา คือ เป้าหมายของเราคือเครื่องดื่มอย่างเดียวเพราะที่บ้านมีทุกอย่างแล้ว ไปกันค่ะ แต่เราก็แวะดูช้อปปิ้งอะไรดูอะไรราคาก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็จะทุ่มหนึ่งมันก็เลยลดราคาค่ะ เนี่ยพวก เนื้อนะ หมูไก่ เลี่ยงคนเลี่ยงคนนิดนึงค่ะ ไปกันต่อ เครื่องดื่ม โยเกิร์ตนี่ถึงแล้วหมวดหมู่เครื่องดื่มของคุณพิงค์นะคะ โอเคแต่คุณพิงค์ขอหยิบก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกลับกันนะคะ เรามากันแค่นี้ค่ะ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของทานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุนางิอานาโงะนะคะหน้านี้เลยค่ะแล้วก็ปลาพวกปลาหมึกพวกหอยพวกกุ้งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวคุณพิงขอจ่ายตังก่อนนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะซื้อของเสร็จก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างบนค่ะ เฟสโกต้นกลับหัวกลับหางกลับบ้านกันนะคะแล้วเจอกันที่บ้านค่ะ ไปเจอกันที่บ้านค่ะ ค่ะทุกๆคนก็ถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้คุณพิงค์อยู่ครัวคุณพิงค์เตรียมพร้อมที่จะไปตัด ลูกสาวหน้าบ้านจำได้แล้วซื้อผักแพรวแล้วซื้อผักแพรว ไปกันค่ะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่อยากออกไปไหนคือร้อนมากยังอยู่ในห้องแอร์อยู่ค่ะออกไปข้างนอกก็ร้อนเดี๋ยวจะ แต่ก็มันก็มืดแล้วนะมันจะมองเห็นไหม ไปตัดผักแพรวมื้อนี้จะตำแครอทเหมือนเดิมตำแครอทแล้วก็ปลาย่างแล้วก็จะมีผักผักอะไรมากมายหรือไม่มีก็อาจจะไม่มีหรือจะมี <laughs> แต่คือวันนี้คง เดี๋ยวดูดูเวลาก่อนไม่ทราบจะได้ทานให้จะได้กินให้เบิงบอ <laughs> ไปกันค่ะ เปิดติกสิฮอนกักฮอนหัวหลังเปิดฮอนมืดอีก มืดจริงค่ะ <laughs> มืดจริงของแท้ มาเดินสิเห็นบ่ โอ้ my god ค่ะ เออมีแสงแล้วค่ะมีแสงคุณพี่มีแสงเอาก็ยังบ่มืดปานใดค่ะทุกๆคนพอได้อยู่พอเก็บลูกๆได้อยู่ค่ะ เด็กน้อย ก่อนที่จะลาจากไปนะคะเก็บก่อนเก็บก่อนเบื้องสภาพฮ้อนแห้งแล้วมาข้างนอกฮ้อนเลยค่ะ ขอขอเก็บก่อนนะคะ นะคะจะมาเอาผักสะระแหน่กับผักผักแพรวผักแพรวค่ะ กับผักแพรวไปกินไปกินกับมันสิมีกลิ่นหอมนะคะคุณผิงมักคืออย่าง ที่นี่ถ้าสมมุติว่า ยังมาถือกล่องแบบนี้มันก็สิตัดบ่ได้พอบ่ได้เอาขากล่องออกมาเนาะค่ะเดี๋ยวให้คุณพิงตัดก่อน แล้วก็เฒ่าเลยแล้วก็เนาะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณพิงตัดก่อนเด้อค่ะ เด้อ ลืมเว้าประวัติ อ่าเนี่ยค่ะ <laughs> ประวัติไอ้สะระแหน่ขนที่คุณพิงไปพ้อดงสะระแหน่เนาะค่ะเนาะที่นี่ก็เป็นเป็นรอยเด็ดมาเด้ เป็นรอยเด็ดมาอ่าเจิบ อันนี้เอาก่อน เป็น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 รอยเด็ดมากก็เลยได้มาปลูกไว้นี่ค่ะ แล้วก็แตกกินอยู่ แต่สิให้มันแซ่บส่ำสะระแหน่ไทยเฮาก็บ่แซ่บเพราะว่าแต่มันก็แก้ขัดได้ ค่ะ นี่ค่ะ แค่อยากบอกว่า นี่นี่แหละ ที่ไปเฮ็ดคอนเทนต์กับอ่ากะลี่จังอะค่ะ เดี๋ยวคุณพิงขอตัดก่อนนะคะเด้อ เพราะต้องใส่ไอ้ไอ้แฟลชจาก ไฟจากไอ้มือถือค่ะ เอาละค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ทุกๆคนเหงื่อแตกเหงื่อแตนยุงกัดอีกต่างหากได้มาแล้วค่ะ ขอตำจอกนิดนึงนะคะเด้อฮ้อนแห้งอีหลี อืม ฮ้อนมากเลยค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตน ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เป็นพลังกำลังใจให้ อ่าคลิปคุณคุณของคุณพิงอาจจะลงบ่ค่อยสม่ำเสมอปานใดช่วงนี้เหตุผลเพราะว่า มันร้อนมันออกไปบ่ได้เลยค่ะ ออกไปข้างนอกบ่ได้เลย ร้อนแบบมันบ่ได้ร้อนธรรมดา มันร้อนแบบซาเกลือค่ะทุกๆคน มันเป็นอ่ามหาสมุทรกับทะเลล้อมรอบนะคะ คุณพิงเคยเว้าแล้วเมื่อเทื่อนี้ มันร้อนมันร้อนซาเกลือมันบ่มีลมเลยบ้านเรามันเอ่อร้อนแห้งแล้งมันยังแบบว่า มีลมลมยังเย็น นี่ออกไปข้างนอกบ่ได้เลยค่ะ ออกเมื่อกี้แบบหูแบบเพียบเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นพลังกำลังใจให้ด้วยค่ะก็อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ก็คงจะบ่ได้ กินหรอกค่ะ เพราะว่าเวลาบ่ได้เดี๋ยวเฮ็ดแล้วจะถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้อขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ